สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA จัดโครงการ Ignite Creativity Challenge ปี 2 ภายใต้หัวข้อ รู้เท่าทันทุกกลโกง เพื่อระดมไอเดียสร้างสรรค์ในการพิชิตภัยไซเบอร์ และสร้างเกราะป้องกันภัยออนไลน์ โครงการนี้ต่อยอดจากความสำเร็จในการสร้างสรรค์แคมเปญด้านความปลอดภัยออนไลน์ โดยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์ และลดความเสี่ยงจากภัยออนไลน์ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบมากจากการร้องเรียนที่ศูนย์ 1212 ETDA โดยเปิดเวทีเฟ้นหาสุดยอดทีมเก่งจาก 10 ทีม เข้ารอบสุดท้ายชิงรางวัลพร้อมประกาศผลไปเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทีมผู้ชนะเลิศได้แก่ ทีม Cat Cross Studio รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีม Sisterverse และรองอันดับ 2 ได้แก่ทีม DC All Star สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามผลงานต่างๆได้ที่เพจ ETDA Thailand
สำหรับโครงการนี้นะคะ ชื่อโครงการว่าจุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ ปีนี้เนี่ยภายใต้หัวข้อรู้เท่าทันทุกกลโกงนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการเราก็คือว่าเราอยากจะส่งต่อความรู้ในเรื่องของภัยทางออนไลน์ว่า ถ้าคุณพบภัยออนไลน์ คุณมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไง แล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะต้องมีการดูแลตัวเองยังไง เพราะว่าปัจจุบันนี้เราทุกคนอยู่บนโลกไซเบอร์ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาจนกระทั่งเราหลับตานอนในกลางคืนนะคะ มิจฉาชีพก็มีรูปแบบที่พัฒนาการอยู่ตลอดเวลามีใหม่ๆ โดยปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการหลอกแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เจาะกลุ่มมากขึ้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมามีแผนแบบเจาะรายบุคคลเลยก็เป็นไปได้ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันเทคโนโลยีเนี่ยมันมาไกลมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้เป็นการกระตุ้นเตือนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทุกท่านมีสติ เอ๊ะก่อนเชื่อ เอ๊ะก่อนซื้อ เอ๊ะก่อนโอนนะคะ รู้สึกดีใจมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้ก็เป็นการจัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่2แล้ว เราเห็นความตั้งใจของทุกๆทีมที่มีการมาสร้างสรรค์ผลงานนะคะ บางทีมเนี่ยเราก็จะได้ทราบมาว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากเขาที่ต้องการจะมาส่งต่อให้ทุกคนรู้ว่าภัยออนไลน์มันน่ากลัวขนาดไหนนะคะ แล้วเราจะอยู่กับโลกดิจิทัลทุกวันนี้อย่างมั่นคงปลอดภัยได้ยังไงค่ะ ก็คือว่าETDA เองเนี่ยเรามีภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งถ้าจะส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเราทุกคนต้องทำให้คนที่จะใช้เนี่ยรู้สึกถึงความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในการใช้ดิจิทัลนะคะ ก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น มิติหลักๆของเราเลยที่เราพยายามที่จะส่งสารตัวนี้ออกไปให้ถึงประชาชน จริงๆเราเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนนะคะของผู้เข้าร่วมทุกท่านเลย แล้วก็ปีนี้เนี่ยที่จะแตกต่างจากปีที่แล้วเลยคือเราจะนำผลงานของน้องๆเนี่ยไปต่อยอดให้มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นอีกค่ะ จริงๆวันนี้ทุกทีมเก่งมากๆทั้ง 10 ทีมเลยนะคะ เราต้องขอบคุณน้องๆมากที่น้องๆเนี่ยมานำเสนอความคิดในหลากหลายรูปแบบ แล้วเราก็ได้เห็นว่าวันนี้เองเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีทุกช่วงอายุนะคะ มีเป็นพี่ๆ มีเป็นน้องๆนักศึกษา ซึ่งเรารู้สึกดีใจที่ ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะสร้างผลงานตรงนี้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนค่ะ
ก็ อย่างแรกรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ปีนี้ตอนนี้ผมส่งเป็นปีที่2ครับ ปีนี้ก็เลยอยากเล่าเรื่องที่มันแบบครบขึ้น แล้วก็ทันเหตุการณ์มากขึ้นครับ ธีมหลักปีนี้ชื่อผลงานว่าสายลับหมายเลข 1212 เนื้อเรื่องก็คือว่า เราจะไปอยู่ท่ามกลางแบบ มิจฉาชีพเลยว่าเขาแบบคุยกันยังไง มีแผนกลโกงกันยังไงบ้าง แล้วก็นำเสนอไปว่าจริงๆ 1212 ETDA ไม่ได้มีเฉพาะในเชิงลับอย่างเดียวฮะ ก็คือการโทรแจ้งเนาะ แต่เรายังมีการดำเนินงานเชิงรุกก็คือการให้ข้อมูลทั้งทาง Facebook Page นะครับ อัปเดตกลโกงต่างๆนะฮะ รวมถึงการลงพื้นที่ทั่วประเทศด้วย ซึ่งก็จะสื่อสารไปอยู่ในวิดีโอเนาะ แล้วสุดท้ายก็จะปิดจบว่าอยากให้ทุกคนนะไม่ว่าจะแบบโดน กลโกงด้วยตัวเองหรือว่ามีเบาะแสอะไรบางอย่างครับ แจ้งเข้าไปที่ 1212 เพื่อว่าทุกคนจะได้เป็นสายลับ 1212 ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ ดีใจที่รู้ว่าชนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าพอชนะก็ดีใจมากค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องของที่หนูเอามานำเสนอก็เกิดจาก ชีวิตจริงค่ะ ที่แบบว่าโดนโกงเงินค่าแบบว่าจะโอนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดบัตรคอนเสิร์ตเขาก็วิดีโอคอลมาแบบมีบัตรจริงอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะ พอโอนไปก็กลายเป็นบัญชีม้าค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนแบบว่าในยุคนี้ ได้แบบว่า รู้ว่า ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะโอน
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณคณะกรรมการนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทาง1212 ETDA มากเลยค่ะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้กับพวกเรานักศึกษาแล้วก็รวมถึงบุคคลธรรมดาด้วยนะคะก็ อย่างโครงการนี้ค่ะก็เป็นเหมือนการเตือนสตินะคะอย่างที่ท่านพูดว่าสมัยนี้ค่ะมันเริ่มเป็นยุคของไซเบอร์มากขึ้นเราเริ่มอยู่ในสื่อออนไลน์มากขึ้นอันนี้พวกหนูก็เลยทำผลงานออกมาเพื่อที่อยากจะเตือนให้ทุกคนเนี่ยโทรไปถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอยากจะให้โทรไป ETDA 1212 ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาคนส่วนใหญ่ก็อาจจะโทรไป 191 หรือเปล่าหรือว่าต้องโทรไปเบอร์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ว่าทาง ETDA ค่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นเหมือน ประสานงานกับองค์กรต่างๆที่อยู่ใน ของ ETDA ด้วยค่ะที่ทำงานร่วมกันก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะโทรไป1212 ETDA ก่อนนะเพื่อรับคำปรึกษาค่ะว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างกับปัญหาไซเบอร์นี้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการทางผู้เข้าร่วมรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเราก็อยากจะฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้เอาไว้ปีหน้าเนี่ยเรายังคงเดินหน้าที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนแล้วก็อยากจะมีกิจกรรมที่เป็นการเหมือน แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ที่ทุกคนได้รับมานะคะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ